สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ หนุ่มจีนวัย 40 ปี ผู้ไม่เคยปิดมือถือ หลังรู้ว่าตัวเองมีเลือดกรุ๊ปพิเศษ หากใครต้องการ โรงพยาบาลจะได้ติดต่อทันเวลา และสำหรับในวันนี้นะครับ เราจะขอพาเพื่อนๆ มาติดตามเรื่องราวดีๆ ของหยูโจ ชายร่างผอมวัย 40 ปี ซึ่งมีอาชีพเป็นช่างซ่อมบำรุงเครื่องจักร เขาเริ่มบริจาคเลือดครั้งแรกเมื่อ 20 ปีก่อน และบริจาคเรื่อยมา รวมปริมาณเลือดทั้งสิ้น 8,000 มิลลิลิตร โดยการลองบริจาคเลือดครั้งแรก ได้เปลี่ยนแปลงความคิดและชีวิตของเขาอย่างมากมาย เพราะทำให้เขาได้รู้ว่า ตนเองมีเลือดกรุ๊ป AB RH negative ซึ่งเป็นกรุ๊ปเลือดที่หายากมาก ในจีนมีชาวจีนที่มีเลือดกรุ๊ปนี้ประมาณร้อยละ 0.34 เท่านั้น โดยเป็นเลือดที่เก็บรักษาไว้ได้ไม่นาน ทางโรงพยาบาลแจ้งว่าเขาควรรักษาดูแลสุขภาพให้ดี และถ้าหากเป็นไปได้ หากมีผู้ป่วยต้องการเลือดกรุ๊ปนี้ โรงพยาบาลก็หวังว่าเขาจะยินดีช่วย ซึ่งเขาเองก็ตอบตกลงอย่างไม่ลังเล และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะครับ หยูโจไม่เคยทำให้โทรศัพท์แบตหมดเลยสักครั้ง เขาจะต้องเปิดโทรศัพท์ไว้ตลอด 24 ชั่วโมง เพราะกลัวว่าหากมีใครต้องการเลือดด่วน โรงพยาบาลจะได้โทรติดต่อได้ทันเวลา และมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อปี 2013 ในคืนก่อนวันตรุษจีน เขาได้รับโทรศัพท์ว่าต้องการเลือดด่วน คืนนั้นเขากับลูกชายวัยขวบกว่า และแม่ยายรีบรุดเดินทางไปโรงพยาบาล วันนั้นเมื่อเห็นลูกเขยบริจาคเลือด แม่ยายก็ตัดสินใจบริจาคเลือดด้วยเป็นครั้งแรก และปัจจุบันนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะออกจากงานแล้ว แต่เขาก็ไม่เคยละเลยเรื่องการดูแลสุขภาพของตนเอง นอกจากจะไม่สูบบุหรี่ ไม่กินเหล้าแล้ว ก็ยังออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ยูโจกล่าวอีกว่า เหล้าส่งผลเสียต่อการทำงานของตับ หากผมดื่มเหล้าแล้วเกิดมีคนต้องการเลือดขึ้นมา แบบนั้นมันอันตรายมากเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไชน่าซินหัวนิว หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ